ก็สวัสดีนะครับ ลูกค้าด้วยครับที่ติดตาม YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ เดินทางมาส่งมอบ เจ้า isuzu d-max นะครับคันนี้ เป็น super titanium นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ตัวสุดท้ายก่อนจะเป็น isuzu d-max ตัว เอ่อ เป็นโฉมใหม่นะครับโฉมสุดท้ายนะครับคันนี้ คันนี้กำลังทดสอบดูเครื่องยนต์นะครับ เราวิ่งมากว่า สองร้อย กิโลนะครับ ตอนนี้ มาให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับคันนี้ คันนี้เครื่องดี นะครับดูนะครับ มาดูการน้ำมันเรื่องอ่าลูกค้า พี่ครับ เดี๋ยวมามาดูน้ำมันเครื่องนะพี่ นี่คือเจ้าของรถนะครับ สวัสดีคุณพี่นะครับ วันนั้นนะครับ เดินทางไปดูรถเนาะ เบิ้งผมดึงสายวัดขึ้นไปเบิ้ง ตามปกติอีซูถ้าไม่ดีมันก็จะมีไอ แต่ตัวนี้แลนมาสองร้อยกว่ากิโล ก็เบิ้งเลย บ่ไอบ่ค่อยไอบ่ดันบ่ดัน ถ้าสังเกตง่ายๆ ถ้ารถมันก็คือ มันก็จะมีไออีซูแต่ว่าอันนี้ถือว่าโอเคครับ แบตเตอรี่ตัวตัวนี้ให้ไม่ดอก หรือได้ไม่ตัวนี้สามเคไม่ก็โอเคให้ครับ รับประกันเหมือนเดิมนะครับสามเดือนหรือหนึ่งหมื่นกิโลตามตามที่เขาตกลงกันไว้เลย ตัวไหนครับ เท่านี้ครับอีซู
ผมใช้อีซูซูอยู่
ผมขายมานี่ทุกคันรถเลยที่ขายมาเป็นเครื่องไม่มีซึมน้ำมันเครื่องไม่มีซึมครับใต้ท้องดูได้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าปกติ นะครับ ตัวนี้เป็นปกติเลย นะครับ เครื่องไม่มีซึมแม้แต่หยดหนึ่งน้ำมัน นะครับ ตัวนี้ไม่มีการล้างอัดฉีดนะครับ หลายๆคนที่อยากสงสัยอยากได้รถมือสองนะครับ ก็กดติดตาม YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ไว้ได้นะครับ ตัวนี้หน้าเดิมท้ายเดิมสีเคยทำมาบ้างนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ตัวนี้ เป็นเครื่องนะครับ ภายใน เบาะหุ้มใหม่พวงมาลัยหุ้มใหม่ ทุกอย่างนะครับทำให้ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยรถนะครับ อืม เนี่ยนะครับ หลายคนยังไม่รู้จักนะครับ ตัวนี้เป็นแม็ก isuzu d-max ปี สองพันสิบสอง นะครับ ตัวนี้ เป็นรถ super titanium นะครับ หรือว่าตัวสุดท้ายก่อนจะเป็น อ่า isuzu d-max อ่าหัวหัวกระสุนหรือว่า อ่า V-Cross นะครับ แล้วก็รถตัวนี้ อ่าแม็กถ้าเป็นแม็กเดิมนะครับ จะเป็นแม็กอ่าติดโรงงานมามันจะไม่สวยเป็นห้าก้านหกก้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็กของวันสิบสอง แล้วโฉมรถจะเป็นหน้ากากตัวนี้นะครับ รถจะเหมือนเหมือนกันนะครับ ทุกรุ่นนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสงสัยเรื่องรถนะครับ เข้ามาปรึกษาเราดูได้นะครับ ว่ารถรุ่นไหนรุ่นไหนเป็นยังไงนะครับ เพราะทางร้านเรา ดูแลรถให้ลูกค้าด้วยทุกอย่างนะครับ เพราะว่าเรื่องรถทุกอย่างเราจะรู้หมดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ แผ่น เราจะดูปีผลิตรถดูที่ไหนก็คือสาย belt นะครับ สาย belt จะเป็นหลักนะครับ สาย belt จะเป็นหลักนะครับ ก็คือเป็นหลักคานหน้าเราต้องดูที่ว่ารอยองค์รอยอาร์คแล้วก็ซุ้มเดิมไหม อย่างที่ผมสอนในรีวิวดูให้ลูกค้าดูทุกคนนะครับ ต้องกดติดตามดูไว้ ลูกค้าจะได้รู้เลยว่ารถมือสองสภาพเดิมเป็นยังไง หน้าเดิมท้ายเดิมเป็นยังไง จะรู้หมดเลยนะครับ คันนี้งวดห้าพันกว่าบาทเนาะ
หกปี
ท่านโตเขาเทิน
บัวครับยายครับสวัสดีครับสวัสดีคุณยายเนาะสวัสดีครับเด้อครับเดี๋ยว
เก้าบัว เก้าก็คือ
เอาไว้หันนะ
ยังอยู่
นะครับ
ท่านจะว่าอยู่
อันอันนี้อันอันเขาอยู่บ้านเนี่ยกับมือนี่พี่
วันดอนหวายครับ
อันนี้บ้านบ้านดอนหวายเนาะครับเนาะอำอำเภออำจังหวัด
บ้านดอนหวาย อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
จังหวัดอำนาจเจริญ
นะครับอำนาจเจริญอุบลเราไปมาบ่อย หลายหลายหม่องแล้วนะครับที่เราไปนะครับ ทุกที่นะครับ เราก็คือเน้นรถว่า ตามรีวิวตามจริงก็คือรถเดิมหน้าเดิมท้ายเดิมจริงก็บอกลูกค้าไปตรงๆนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อันนี้มานี่มาบันดอนหวายเฮา ขี่รถไปเมืองไกลวะพี่
ไกลอยู่ครับ
ไกลผมก็มาผมก็ไกลเยอะ
ว่าเมืองเดียวข้ามจังหวัดสองจังหวัดนี่มันก็ไกลอยู่นะ
<laughs> ครับ อ๋อนะครับ นะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปส่งมอบรถให้นะครับ ให้กับลูกค้า นะครับ คันนี้นะครับ ให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะ สำหรับ isuzu d-max คันนี้นะครับ อ่ายืนมอบนะครับถ่ายรูปหน่อยนะครับอ่า ส่วนนี้นะครับขอบคุณลูกค้าจากอำนาจเจริญนะครับ คันนี้รับประกันเครื่องยนต์สามเดือนหรือหนึ่งหมื่นกิโลนะครับทุกท่านขอบคุณครับเรียบร้อยแล้วครับถ่ายรูปแล้วเรียบร้อยอันนี้ครับไปซิมเบิงอีกเด้อ
อ๋อครับครับ
เอกสารคือประกัน อ่าประกันพี่ร่วมในงวดเนาะก็คือเรียบร้อยหกปีไม่ต้องเฮ็ดหยังอีกก็คือเรียบร้อยผ่อนแล้วก็ประกันรถปีต่อปี เอาก็เฮ็ดต่อปีต่อปีไปเลยครับ แม่นครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมว่าขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะไปนครปฐมนะครับ ไปส่งให้ลูกค้าอีกเอ่อเออไม่ใช่ นครปฐมเดี๋ยว รอดูก่อนนะครับเดี๋ยวรอดูว่าวันไหนนะเดี๋ยวผมจะไปนะครับตอนนี้กดติดตามไว้ แล้วก็อำเภอสองดาวสกลเหมือนกันนะครับรอดูนะครับว่าวันไหนเดี๋ยวผมโทรแจ้งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ